ปูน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 เรามาก่อกันเป็นขบวน ปูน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 เล่นปูนเต้นปูนปูนร้องปูนวาดปูนปูนสนุกด้วยกันในขบวนการฟันน้ำนมปูนปูน
กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดของเรา คอควายเข้านาขอคนคุ้นคังขอละคังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดีชอฉิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามชีชอเชอคู่กันยอยิงโสภายอชดาสวมพัน ก็ปันจะคุ้นหัน พอทางเข้ามาลอง ทอมุนทอนาขาวพอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเนนไม่มองรอเด็กต้องนี้มนต์ตาเต่าล้างตุงทอทุงแบขนทอทหารอดทน ทอทงคนนิยมนอนูควักควายบอใบไม้ทัดท้องปอปาตากลม พอพึ่งทำรัง พอฟ้าทนทานพอพางวางตั้งพอวางสะอาดจังพอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไปแล้ววอแหวนลงยา ซอสลาเงียบเหงา สอนาสีดุดยาวโซเสือตาข้างโนนข้าหยีใส่ผ้ารอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนอง ฮอนกคู่ตาโต
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนได้เวลามาสนุกกับพี่เอมและ เสียงดนตรีมาร้องเพลงด้วยกันค่ะ เรา รู้จัก สระเออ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  สระเออ เจอแม่กล มีเสียงนอเป็นตัวสะกด มาสะกดด้วยกัน ดอ เออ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 นอ
เดิน
เดิน นอ เออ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 นอ
เนิน
เนิน พอลอ เออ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 นอ
เพลิน
เพลิน อ เออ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 ยอ
เอิญ
เอิญบังเอิญ ขอ เออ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 นอ
เขิน
เขิน ทีนี้ก็มารวมให้เป็นเรื่องราวเลยค่ะ เดินเล่น ลงเนิน เพลิน บังเอิญสะดุดลม เขินจัง สระเออยังสะกดได้อีกเยอะลองสะกดดูนะคะ
สวัสดีครับผมชื่อมังกรครับ รอ เออ ยอ เลย
ตั๋วมาแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ตั๋วมาแล้ว ทีนี้เราก็ขึ้นรถไฟ Let's go
Let's go เราต้องไปลงสถานีไหนคะ
พ่อเมนบอกไว้ว่า ถ้าจะไปท้องฟ้าจำลองให้ลงสถานีเอกมัย อ่ะ รถไฟมาแล้วรีบขึ้นกันเถอะ
ค่ะ
โชคดี คนไม่เยอะ มีที่นั่งพอดี
เราต้องไปอีกกี่สถานีคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 23 สถานี โอ้ ตั้ง 23 สถานี
นั่งยาวเลย
ทำอะไรดีคะเนี่ย
ดูวิว เล่านิทาน ร้องเพลง เล่นเกม ได้หมด แต่แบบเบาๆ ไม่รบกวนคนอื่นนะครับ
นุ่มนิ่มทำได้สบายมากค่ะ
ทุกคนมาดูนี่สิ
ดูตึกนี้สิ แปลกมากเลย
เอ๊ะ นี่สถานีอะไรแล้วนะ
สถานีต่อไป บางนา Next station บางนา
เลยแล้วนี่นะ
พอหนูถึงโรงเรียนก็ขึ้นห้องใช่ไหมพอหนูขึ้นห้องหนูก็เดินเลยห้องไปห้อง 4จริงๆแต่หนูอยู่ห้อง5แม่พาหนูเลยห้าง ต้องบอกแม่ ถ้าเจอคุณครู ห้ามเลยไปไหนต้องสวัสดีคุณครูก่อนถึงจะ เข้าไปโรงเรียนได้ เลยไม่ดีมันก็เสียเวลาต้องร้อนกลับมา หรือว่าหนูระบายสี ถ้าหนูระบายสีออกนอกเส้นหนูก็จะ มันก็จะไม่สวย ถ้าไม่อยากให้มันเลยออกไป ก็ต้องระบายขอบๆช้าๆหนูเคยไป จังหวัด เลย มันมี จังหวัดเลยมันมีน้ำด้วย จังหวัดเลยไม่เห็นมีอะไรเลย
เดินทางสบายใจเที่ยวไปท่องไปไกลๆมองวิวข้างทางสวยงามน่ามองจริงๆพูดคุยร้องเพลงไพเราะสนุกสนาน เพลินเกินไป เลย จุดหมาย มองนู่นม องนี่เพลินเลยเลยเลยคุยนู่นคุยนี่เพลินเลยเลยเลยร้องนู่นร้องนี่เพลินเลยเลยเลยเพลินเกินไป เลยจุดหมาย
เลยแล้วเราต้องทำยังไงดีคะ
เราก็ต้องรีบลง
เร็วประตูจะปิดแล้ว
เกือบไปแล้ว ทีนี้เราก็ไปขึ้นฝั่งนู้นเพื่อย้อนกลับไป
ตอนนี้เราอยู่บางนา งั้นเราต้องย้อนกลับไป 1 2 3 4 5 6 6 สถานี
ถูกต้องครับ
เย้ยรถไฟมาแล้วรีบวิ่งไปฝั่งโน้นกันเถอะ
จะทันไหมเนี่ย
ไม่ทันก็ต้องรอ
แล้วคราวนี้ก็ห้ามเพลินจนเลยแล้วเดี๋ยวหมดเวลาอดเที่ยวกันพอดี
มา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 วาดรูป วาดสร้างสรรค์วาดด้วยกันวาดทุกวัน ปากกาวิเศษ จงมา วาดสระเออ เออเออเออ วาด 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 กลายเป็น
หุ่นเชิด เดินเชิดหุ่นช้างอย่างเพลิดเพลิน
เชิญครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มิลินกับมิลาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราสองคนเนี่ยจะต้องร่วมมือกันทำภารกิจเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าเหมาะสมสำหรับการเป็นนักสืบตัวจริงหรือเปล่า พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมนะ เพราะว่าเราก็อยากให้ทำความสะอาดร่างกายก่อนที่จะเข้าไปทำภารกิจ ถูมือให้สะอาดเรียบร้อย คราวนี้แหละพร้อมจริงๆละมิลินมิตาเชิญทำภารกิจได้เลยครับ ภารกิจแรกเริ่มต้นขึ้นแล้วล่ะครับ มิลินและมิตาเข้ามาสู่ห้องแรกนะครับ
ลินจะเปิดอันไหน
ซึ่งจะต้องเจอกับด่านพลิกแผ่นป้ายเพื่อจับคู่รูปภาพนะครับ
ลินจะเปิดอันนี้ สอง
ได้รูปคู่แรกมาแล้วนะครับ นี่เป็นรูปลิ้นนะครับ
นี่ นี่
เป็นเด็กกำลังแลบลิ้นอยู่น่ารักเชียวละครับ
แบบนี้แบบนี้
แล้วก็พยายามตามหาคู่ที่2อยู่นะครับ ยังไม่เจอครับ มิลินกับมิตาครับ
หนึ่งสอง
นี่ในที่สุดก็ได้รูปคู่ที่2มาแล้วครับ
นี่
แล้วก็รูปคู่ที่ 3 ก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับ
เราจะเปิดนี้
เหลือ2รูปสุดท้าย เราก็จะได้รูปทั้งหมด3รูปนะครับ กับ6รูปภาพจะมีล้างมือ รูปหัวแมวนะครับ แล้วก็ลิ้นนั่นเอง ตัว
ลอลิง
ลอลิงนั่นเองนะครับ
นี่
เมื่อทั้งสองคนได้ลอลิงมาจากด่านแรกแล้วก็มุดไปยังด่านที่2ครับ มุดมุดมุดเข้ามา โอ้โห
มิลินนี่มิลิน
คนท่าทางตื่นเต้นกับด่านที่2พอสมควรนะครับ นักสืบของเราจะต้องทำการหยิบคำใบ้ออกมาอ่านแล้วครับ ในขณะนั้นก็จะมีลูกบอลหล่นลงมานะครับ ทั้งคู่ก็
โดนหัวเลยอะไร
ยิ้มสนุกกับลูกบอลที่หล่นลงมาเป็นอุปสรรคนะครับ
ลูกบอล
แต่พี่มีขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าต้องตั้งใจอ่านคำใบ้ให้ดีๆ ไม่อย่างนั้นลูกบอลจะหล่นลงมาจนเคลื่อนที่ลำบากนะครับ คำใบ้ก็มีอยู่ว่า
ฉัน คือแมลงมีปีกสีสวยบินได้ บินไปตามท้องฟ้า ดูน้ำหวานดูดน้ำหวานจากดอกไม้
ฉันคือแมลง มีปีกสีสวย บินไปตามท้องฟ้า ดูดน้ำหวานจากดอกไม้
นี่ไง
เอาล่ะ นักสืบทั้งสองคนหยิบผีเสื้อแล้วก็มาแปะที่บอร์ดสีฟ้าแบบนี้ แล้วก็ต้องตามหาตัวอักษรหนึ่งตัวที่สอดคล้องกับ magnet ที่หยิบมาครับ ผีเสื้อก็ขึ้นต้นด้วยตัวผอผึ้งนั่นเองนะครับ เมื่อได้ผอผึ้งแล้วทั้งคู่ก็มุดออกมา เจอกับด่านที่3ของเราครับ กำลังหากุญแจกันอยู่ใช่ไหมครับ นักสืบ นี่อยู่ที่พี่หมีเองครับ พี่หมีหย่อนลูกบอลที่มีกุญแจอยู่ด้านในลูก ใส่ลงไปในแจกันทรงสูงมากที่มีน้ำอยู่ด้านในเล็กน้อย และรอบๆแจกันมีก้อนหินอยู่มากมาย นักสืบทุกคนลองคิดดูสิครับ ว่าจะเอากุญแจออกมาได้ยังไง <laughs>
ทำอะไรดีอะมันหลอดมันสูงมากเลยมือจะเอื้อมไม่ถึง เจอ แค่นั้นเหรอ น้ำที่มิลินเด็ด ตุ่มๆ น้ำมันจะได้ขึ้นมา
จากที่พี่มีเห็นวิธีการเนี่ยก็ต้องใส่ก้อนหินเข้าไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะมากพอที่จะทำให้หยิบลูกบอลได้ละครับ ทั้งคู่ก็ช่วยกันโกยก้อนหินครับ โกยไปเรื่อยๆแรกๆก็หย่อนทีละน้อยทีละนิดนะครับแต่หลังๆเนี่ยดูเหมือนจะพยายามกำให้ได้ใหญ่ๆแล้วก็ใส่ลงไปทีละเยอะๆเลยครับ
เอาอีกไปเลย ลูกแก้ว มิลินลูกแก้ว
น้ำมันจะได้สูงขึ้นเร็วๆนะครับ และตอนนี้ครับนักสืบของเราเอื้อมมือลงไปถึงลูกบอลแล้วนี
ได้แล้วมิลิ่นได้แล้ว
มิตาหยิบลูกบอลขึ้นมาครับ แกะสติกเกอร์ที่แปะอยู่ที่ลูกบอลนะครับแล้วก็ส่งต่อให้กับมิลินครับ คราวนี้ก็
ค่ะ
ไขประตูตู้แล้วครับได้กุญแจมาแล้วแล้วก็เจอกับแผ่นปริศนาแบบนี้ครับ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับเราได้ลอลิงมาจากด่านแรกและได้ผอผึ้งมาจากด่านที่2แล้วก็ไขกุญแจเจอแผ่นปริศนาที่มีสระเออนักสืบทุกคนมาช่วยกันสะกดคำให้เป็นคำที่ถูกต้องกันครับ
ลองดูพอพึ่ง ถูกไหม พอลอเออเผลอ
เชิญเลยครับ ไหนขอดูกระดานปริศนาหน่อยได้คำว่าอะไรมาครับ
เผลอ
โอเค และเฉลยคำปริศนาในวันนี้คือคำว่า เผลอถูกต้องครับ
เย้
ขอแสดงความยินดีกับนักสืบตัวจริง สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะครับ
สวัสดีครับครูหนุ่มมาแล้วมาพร้อมด้วยกีตาร์
กับพี่ๆในวันนี้ พี่แนนก็มาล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 า พี่เบนก็มาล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 า พี่ ก็ มาร้องเพลงด้วยกัน
คนเก่ง
ในวันนี้
ลาครับ
กะดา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  คนที่สอง
ไข่มุกป้า
ไข่มุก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  คนที่สาม
นิชาค่ะ
นิชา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  และคนสุดท้าย
แซนดี้ค่ะ
แซนดี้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  เรามาร้องเพลง เรามาสนุกด้วยกัน สระ ในวันนี้คือ
สระเออ
แล้วสระเออ มากับคำว่า
เปิด
เปิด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 
เพลิน
เพลิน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 
เงิน
เงิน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 
ละเมอ
ละเมอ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  แล้วมาร้องเพลงด้วยกันไหม Bye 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 bye
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย